ปกนิตยสารลาภลอยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นในตาราง ห้า หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารลาภลอยจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เลขชุดคู่เงิน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น สาม เด่นรอง สี่ เลขชุดสองตัว สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เลขชุดสามตัว แปดสามหนึ่ง เก้าสามสี่ เจ็ดสามหก สองสามเจ็ด ห้าสี่หนึ่ง หกสี่สาม หนึ่งสี่หก ศูนย์สี่เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่น เก้า เข้าหลักสิบบน หวยเด็ดห้าเซียน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น ห้า แปด เก้า เจ็ด เลขชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัว สามเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้าสาม เลขเด่น สี่สอง เข้าสองตัวล่าง